โดยธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ความเศร้าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อารมณ์ก็มาคล้ายๆกับภาวะการที่เรามีความสุขนั่นแหละ แต่เพราะบางครั้งมันอาจจะเกิดมุมมองที่ไม่ดีต่อความเศร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกเลี้ยงดูในวัยเด็ก ความเชื่อเรื่องความเศร้าที่บิดเบือนไป จึงทำให้เราเลือกที่จะไม่ยอมรับความเศร้า แล้วเราก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงมัน แต่การหลีกเลี่ยงความเศร้านั้นบ่อยครั้งมันอาจจะมาในรูปแบบที่เก็บกดทางด้านอารมณ์มากกว่าที่จะปล่อยวางมัน มันเลยทำให้ความเศร้านั้นไม่ได้หายไปจากเราสักทีหนึ่ง เมื่อความเศร้าที่ไม่ได้หายไปจากเราสักทีหนึ่งพอมันยิ่งอยู่มันยิ่งสะสม และเวลาที่เราเจอความเศร้าสะสมที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่แปลกที่เราจะเหนื่อยกับการรับมือกับความเศร้า แล้วมันก็รู้สึกท่วมท้นจนความเศร้านั้นเป็นสิ่งที่ยากที่จะรับมือ งั้นความเศร้าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์กับตัวเราไหม จริงๆมันมีประโยชน์ที่เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้เข้าใจมัน ความเศร้านั้นพื้นฐานเลยมันคือการทำให้เราเข้าใจสถานการณ์และเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต และเลือกที่จะรับมือกับเหตุการณ์นั้นอย่างเหมาะสม อย่างเช่น เวลาที่เราเจอการจากลา ถ้ามันไม่เศร้าก็ไม่รู้จะเอาอารมณ์อะไรเข้ามาทดแทน ถ้าเรายอมให้ตัวเองมีความสุขในวันที่เราเจอการจากลา ความสุขก็คงจะไม่ใช่อารมณ์ที่แท้จริง ถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าความเศร้าเป็นเรื่องที่หนักที่จะรับมือแล้ว บางครั้งการมาทำความเข้าใจ หรือการกลับมาสำรวจโลกของเราอีกครั้งหนึ่ง และเข้าใจที่มาที่ไปของความเศร้า แล้วเผลอๆ ความเศร้าอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ